ยอมจ่ายประกันสังคมมาตรา 39 เพราะได้โรงพยาบาลจุฬาแต่ทราบมาว่า สิทธิประกันสังคมบางอย่างรัฐไม่ยอมจ่าย อะไรบ้างที่รัฐไม่ยอมจ่ายนะครับคำถามจากคุณวาดีรัตนานะครับต้องตอบว่ามีหลายอย่างนะครับ อันดับแรก ประกันสังคมไม่ใช่ของรัฐ ไม่ได้ใช้เงินของรัฐอย่างเดียวนะครับ กองทุนประกันสังคมประกอบไปด้วย 3 ฝ่าย คือนายจ้าง ลูกจ้าง และส่วนของรัฐ จ่ายกันในอัตราส่วน 5 ต่อ 5 ต่อ 2.75 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของรัฐนะครับ ประกันสังคมจึงจ่ายด้วยเงินของตัวเอง ถามว่าส่วนใดบ้างที่ ประกันสังคมไม่ยอมจ่าย ก็เกิดจากประกันสังคมออกแบบนะครับ หรือการจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ด้วยวิธีการของประกันสังคมเอง ซึ่งแต่ก่อนอาจจะดีหรือแย่กว่า บัตรทอง แต่ปัจจุบันนะครับ เหมือนบัตรทองจะดีกว่านะครับ ตัวอย่างล่าสุดนะครับของ คุณ ที่ชำนาญเรื่องของประกันนะครับ ประกันเงินล้านนะครับ มาพูดถึงเรื่องการผ่าตัดเปิดหน้าท้อง การทำ CT สแกน ลองฟังดูครับว่าเป็นไงบ้าง
ตาลเองอะค่ะ ผ่าตัดถุงน้ำดี ครั้งที่แล้วโดยใช้สิทธิประกันสังคมเนาะก็เลยจะมาแชร์ว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าทำไมผ่าตัดผิดพลาดแล้วหลายๆคนก็มาทักว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวปะมันเกี่ยวกับหมอปะต้องบอกอย่างนี้สิทธิ์ของ ประกันสังคมอะค่ะ มันยังไงก็ต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องนึกออกปะเพราะว่ามันถูกกว่า แต่คุณรู้ไหมว่าการไปใช้สิทธิ์30 บาทอะคุณได้ผ่า2กล่อง และสิทธิ์ประกันสังคม ในการรักษาค่ะไม่ทำ CT สแกน ทำแค่อัลตราซาวด์กับเอ็กซเรย์ มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ไงว่าอวัยวะเราอ่ะผิดปกติ หมอก็เลยไม่สามารถจะดีไซน์การรักษามันก็เลยทำให้เกิดการผ่าตัดผิดพลาด ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ สิทธิ์อะไรก็เหมือนกันแต่จริงๆอ่ะแม่งไม่เหมือนกันเว้ย30 บาทกลับกลายเป็นสิทธิ์ที่ โอเคจ่ายเงินเองโดยใช้ประกันหรือแบบจ่ายเงินเองอ่ะมันดีสุดอยู่นะนึกออกปะ แต่ว่าถ้าสิทธิ์พื้นฐานที่เรามีไม่ว่าจะสิทธิ์ข้าราชการสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์30 บาทคุณรู้ไหมว่าสิทธิ์30 บาทอ่ะ ดีสุดเลยอ่ะณตอนเนี้ย
ที่สุดเห็นไหมฮะว่าประกันสังคมบางโรคกำหนดให้การกระบวนการวินิจฉัยนะครับ ซึ่งเธอบอกว่าไม่ทำ CT สแกน บัตรทองทำ CT สแกนนะครับทำให้นะครับ ซึ่งทำให้การวินิจฉัยเนี่ยสู้ไม่ได้ นะครับ การผ่าตัดของเธอนะครับเธอเป็นนิ่วในถุงน้ำดีปรากฏว่าไงฮะ ผ่าตัดแบบใช้สอดกล้องนะครับ ผ่านรูไม่ได้นะครับต้องไปเปิดหน้าท้องนี่ ประกันสังคมเหรอเนี่ยสู้บัตรทองไม่ได้ทั้งที่เราจ่ายเต็มๆเพราะงั้นอ่ะท้ายสุดพี่หมอแนะนำอย่างไรนะครับก็คงจะแนะนำว่าคุณชอบโรงพยาบาลไหนนะครับก็คงจะอาจจะต้องส่งมาตรา39นะครับหรือถ้าคุณคิดว่าไม่ต่างกัน คุณก็ไม่ต้องส่งมาตรา39นะครับก็ลองตัดสินใจดูครับพี่หมอเชื่อว่าในอนาคตนะครับคงจะมีการรณรงค์นะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับประกันสังคมอาจจะดีขึ้นดีกว่าหรือประกันสังคมอาจจะยังเหมือนเดิมแย่เหมือนเดิมนะฮะ ความที่มันแย่ขององค์กรประกันสังคมมันก็จะทำให้องค์กรประกันสังคมมันตายไปด้วยตัวของประกันสังคมเองนะครับหรือนะครับอาจจะถูกยุบแล้วก็ควบรวมนะครับสิทธิ์ต่างๆที่เป็นสิทธิพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นบัตรทองนะครับ ข้าราชการ หรือประกันสังคมรวมเป็นอย่างเดียวพวกเราจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบในส่วนของการรักษาพยาบาลนั่นเองใครเห็นด้วยว่าแบบควรจะยุบ ประกันสังคมในส่วนของการรักษาพยาบาลทิ้งไปนะครับกดหัวใจให้พี่หมอสักหนึ่ง หัวใจครับ